เจ้าชายจากดวงดาวภาคสอง ภาคบัลลังก์สุริยะ เขียนโดยอสิตา บทที่หนึ่ง ชารีซา ลูวานารี ดังหยาดเพชรกลางทะเลทรายดำ เรารักกัน แต่สิ่งที่เขามอบให้นางคือคำสัญญาที่ไม่คิดจะรักษา สิ่งที่นางมอบคืนกลับให้เขาคือคำสาปแช่งชั่วนิรันดร์ ในวันนั้นเซฟคือแม่ทัพคนสำคัญคู่ใจเจ้าจักรวาลกีรันนอส คมดาบกล้าสีดำทำหน้าที่ของมันอย่างดีเยี่ยม ไล่ล่ากวาดล้างทุกเม็ดทรายที่แปลกปลอมปนมาอย่างหมดจด งานของเขาเหมือนจะดำเนินไปด้วยดีตลอดมา แต่ความร้อนเผาในใจนี้คืออะไร บางคราเขาหงุดหงิด ราวกับทรายในกระทะซึ่งถูกคั่วเจียนเดือด เขารู้ จักรวาลนี้มีบางอย่างไม่ถูกต้อง ต้นตอแห่งการล่มสลาย ไม่มีใครกระสาถึงมันก็จริง แต่เขาสัมผัสได้ถึงความน่าสะพรึงที่คุกคามเข้ามาใกล้ แกนดวงดาวส่งพลังงานไม่ปกติ คนโบราณว่าไว้ หายนะจะเกิดจากจักรพรรดิผู้เชื่อมพลังเป็นหนึ่งเดียวกับดวงดาวคือผู้ไม่เหมาะสม คนในดาวพากันละสังขารเร็วขึ้น แต่เบื้องสูงเห็นว่าเรื่องนี้ดีแล้ว พวกเขามาถึงจุดสูงสุดที่คนชักจะมากเกินไป ทรัพยากรไม่พอดีกับประชากร หากจะลดลงไปบ้างถือว่าธรรมชาติกำลังคัดสรร เขารู้ว่ามันไม่ใช่ ไม่ว่าอย่างไร หน้าที่ตัดสินใจเป็นของจักรพรรดิ หน้าที่ของแม่ทัพมีเพียงจับดาบรบ ช่วงนี้มีการบุกรุกของศัตรูเร้นลับ เซฟจึงต้องออกล่า สัตว์พาหนะรูปร่างคล้ายกิ้งก่าขนาดยักษ์ทรงเกราะเต็มตัวทำหน้าที่ทั้งวันและคืน พวกมันพาเขากับเหล่าสมุนคู่ใจบุกตะลุยไปเหนือทะเลทรายดำ แล่นไปกลางทะเลทรายที่ทอดตัวกระเพื่อมไหวราวระลอกคลื่น เหมือนมังกรแหวกว่ายอยู่ในทะเลสีมืด ช่วงเวลาแบบนี้สายลมคล้ายจะลดความรุมร้อนในใจเขาได้ เขาจึงยิ่งเร่งยิ่งเร็ว จนที่สุดก็ละทิ้งผู้ติดตามทุกคนไว้ข้างหลัง ถูกดึงดูดให้แหวกว่ายไปในกระแสนั้นลำพัง ความมืดกลืนกินแสงสว่างในดวงตาไปจนสิ้น เหมือนเรือหลงทิศในทะเลตาย ที่สุด เขากระพริบตา นึกสงสัยว่าตนมาอยู่ที่ไหน เป็นครั้งแรกที่แม่ทัพอย่างเขาคล้ายจะมึนเมาเผลอสติ เซฟตัดสินใจบ่ายหน้าเพื่อกลับสู่ทิศของราชวังจักรพรรดิ ใกล้เข้าไป ใกล้เข้าไป ทว่า มีบางสิ่งขวางทางเขาอยู่ นางยืนอยู่ที่นั่น ร่างในชุดขาวสุกสกาว สว่างอยู่ท่ามกลางผืนทรายระยิบสีดำมืด แต่ความมืดนั้นไม่อาจกลืนกินนาง ยิ่งดูทียิ่งสมค่า ดุจอัญมณี แล้วเขาก็รู้ในนาทีนั้น นางไม่ใช่สมบัติของดาวดวงนี้ ยามเมื่อผินมองมา ตานั้นเจือสีฟ้าอ่อนราวกับผลึกเพชรน้ำแข็งพันปี สายตาที่ช่วยดับความรุมร้อนในใจเขาลง แต่กลับก่อความร้อนรุ่มอย่างใหม่ทางกาย เจ้าคือ ชารีซา ว่าที่ราชินีแห่งดาวเพชร ช่างกล้าบอกมาอย่างไม่เกรงกลัวความตาย พาให้เขายิ้มพอใจยิ่ง ต้องการสิ่งไร ก็แค่อยากรู้จักนักรบที่เก่งที่สุดของดาวเพลิง เซฟ เขาถลายตัวลงจากหลังของกิ้งก่าดุร้ายตัวมหึมา เจ้าสัตว์นั้นคำรามต่ำในคอ ก่อนหมอบมุด กลืนหายไปในท้องทะเลทรายอย่างแทบจะไร้ร่องรอย ทิ้งเขาให้อยู่ที่นั่นกับสตรีต่างแดนตามลำพัง นางไม่พูด เขาไม่จา เป็นเช่นนั้นครู่ใหญ่ ก่อนคนในชุดขาวจะค่อยๆขยับองค์เอวเนิบช้าสะบัดชายผ้าไหวพลิ้ว กลายเป็นลีลาร่ายรำในสายลม เท้าทั้งสองปักหลักไม่เคลื่อนไหว คล้ายก้ม คล้ายเงย สั่นไหวโงนเงน ราวตุ๊กตาสีขาวต้องลม แต่กลับมั่นคงยิ่ง เขาก้าวเข้าไป ค่อยๆ แตะปลายมือ ระไลผ่านผ้าบางนั้น เข้าถึงเนื้อนางที่อ่อนไหวสะท้านเมื่อสัมผัสมือ แต่เจ้าของนามชาริซ่ากลับไม่ได้ปัดป้อง ระบำสายลม
Sample complete. Ready to continue?